สวัสดีนะคะเด็กๆ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ คุณครูนุริฮาวานิ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับทรัพยากรนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็จะมี สี่ ข้อด้วยกันนะคะ หนึ่ง บอกความหมายของทรัพยากรได้ สอง บอกประเภทของทรัพยากรได้ สาม จำแนกประเภทของทรัพยากรได้ สี่ เห็นความสำคัญของทรัพยากรในชีวิตประจำวัน ทรัพยากรคืออะไร เด็กๆทราบไหมเอ่ย ลองเด็กๆดูในภาพนะคะว่าเห็นอะไรบ้าง ดอกไม้ ต้นไม้ ภูเขา ใช่ไหมคะ เรามาดูความหมายกันนะคะ ทรัพยากร หมายถึง สิ่งที่นำมาใช้แล้วก่อให้เกิดประโยชน์ แบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ ทรัพยากรธรรมชาติ และทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น เรามาดูความหมายกันนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึง สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ เช่น ดิน น้ำ อากาศ ทะเล ภูเขา น้ำตก เหล็ก ทองแดง น้ำถ่านหิน แร่ ป่าไม้ ตัวอย่างตามภาพนะคะ ต่อไปเรามาดูความหมายทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น หมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ เช่น เครื่องมือ เครื่องจักร อุปกรณ์ ยานพาหนะ อาคาร สถานที่ ตามตัวอย่างในภาพนะคะเด็กๆลองดูตัวอย่างในภาพนะคะ มีทั้งทรัพยากรตามธรรมชาติและทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น เด็กๆลองทบทวนกันนะคะ เรามาทำกิจกรรมกันค่ะ เด็กๆทำกิจกรรมในใบงานที่คุณครูแจกนะคะ โดยเขียนประเภทของทรัพยากร ความหมาย ประโยชน์นะคะ ตามที่เด็กๆเข้าใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ